ตั้งแต่วันนั้นลูซเซียก็แบบว่าคุณลูซเซนเน่นตั้งแต่วันนี้ไปคุณลูเซเน่จะเป็นฮัสบิ้นของลูซเซียฮัสบิ้นฮัสบิุน คุณโซน่ามีมาอยู่แล้วอให้ดูเนี่ยเธอมุนโอ้โหคุณโซน่าใจดีมากมเลยโอ้โหอ้าตันี้มันใช้าอะไรเนี่ยนี่แน่จะได้มีความสุขกับสิ่งนี้คุณโซน่าค่ะ อะไรหรอคะคุณทำให้ปุ้งปโกรธปุ้งปโกรธคุณแล้วนะมีคนบอกว่ากำกาใดใครก่อกำตังพันห้าไปจ่ายค่าเมนบัชชิปนะคะน้อยตัเล็กสุจอะจะมาจะมาจะมาจมาจะมาจ เปลี่ยนสีอู้ยอ้าวม่กดไม่กดมาไปอู้อารบอารบอันนีให้ดแล้วอ่ะเ้ยโอ้ยอะไรกันนะตาลูเลยที่ไหนนี่มาเปลี่ยนสีกันมันจกว่ามันจังมีหนามันจัมนดีคืออะไรอ่ะ อ้าออสดแ่ไเฟิ่มให้ทุกคนปู่้า แห่แบนี่นะอุกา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 ว้าวว้าวว้าอะไรอ่ะอู้เรามาใช้ภาษาอุกาอุกาดีกว่าอุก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 าอ ง่วงนอนจังเลยเอามาเล่นเอาไม่อยากเล่นด้วยหรอกคนหล่อเท่เขาจะอยู่เฉยๆอะไรคุณลาภพูดเป็นเป็นหมาป่าเดียวได้เหรอชีวิตของฉันมันมันมันอันตรายเกินไปอย่าเข้ามาใกล้ฉันเลยเธอเธอไปใช้ชีวิตของเธอสินะเธอนะเธอไปเจอคนที่ดีกว่าดีกว่าขอขอแบบหมาป่าเดียวดายอย่างฉันน่ะฉันขอแล้วนะไม่ควรกับเธอหรอก เห็นฉันเป็นอะไรคิดอย่างจค่าผิดไปใช่แล้วแต่ฉันเป็นนักฉกยังไงล่ะเธอไม่รู้เหรอฉันน่ะนักอกเกอร์อชบอกค่ะอ๋อฉันไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหรเลยทำไมเธอถึงไม่ฟังฉันเลยล่ะที่ผ่านมามันไม่มีค่าอะไรอย่างนั้นเลยเหรอไม่ใช่อย่างนั้นนะฉันน่ะฉันน่ะฉันน่ะฉันชักสีฟ้า ไม่ได้นะเธอจะเข้าสู่ความมืดไม่ได้นะฉันจะขัดขวางเธอไม่ให้เธอเข้าสู่ความมืดทำดีมากโซนนะ่าอออะไรกันเนี่ยจะไปจะ<า>ก <ทำ S 1> โดนังแ<ร>ห่งแสงแสงสว่างที่ฉิมน,นะจะช่วยทำละจิตใ,ใจที่โสงมงของเธอเองอะไรอ่ะไบนะแต่เธอหนีกับฉันได้ยังไงร,รับไปเลย าคนี้เจ้าข้งเป็นคนที่กำลังกินป๊อปคอร์นนั่งดูทีวีแล้วก็ฝัน่ันตามซีรีส์ไปด้วยเหมือนที่เธอชอบ